สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot TH นะครับ คลิปนี้จะมายิงหนังสติ๊กนะครับโดยการจับหนังสติ๊กแบบ 45 องศานะครับในระยะ 10 เมตรนะครับ จำนวน 10 ลูกเหมือนเดิมนะครับ จากคลิปที่แล้วยิงโดนกี่ลูกจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าน้อยนะฮะน้อย เป้าก็เป็นเป้าเดิมที่ยิงจากคลิปที่แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ใช้เป็นเป้า กระป๋องแล้วนะฮะจะใช้เป็นที่หนากว่านี้เพราะว่าเป้ากระป๋องเนี่ยมันเปลืองนะฮะ ยิงไปยิงมาเปลืองมากนะครับ คือยิงสัก 50-60 ลูกเนี่ยพุนละถ้าเข้าทุกลูกนะ ไม่เหลือละพุนละ ผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็นเป้าสังกะสี เดี๋ยวไปหา metal sheet ดีกว่าเพราะว่า metal sheet เนี่ยมันจะมีความหนาอยู่แต่ต้องไปหาเศษนะไม่ใช่ ซื้อ metal sheet มาเป็นแผ่นเลยนะคือต้องไปหาขอซื้อเศษเขาอะเศษที่เขาตัดนะครับที่มันเสียแล้วอะนะครับเราก็มาตัดใช้กรรไกรตัดสังกะสีตัดตามขนาดเป็นเป้า คือแบบนี้เนี่ยไม่ไหวฮะคือผมต้องไปขี่รถไปหาเป้า ซ้อมอะไรเงี้ย ไม่โอเคครับเดี๋ยวผมไปขอซื้อเขาแล้วกัน metal sheet นะฮะ metal sheet มันมีความหนาให้เลือกสัก เอาสักมิลนึงนะครับ metal sheet นะครับเวลาลูกกระทบเนี่ย มันจะได้ไม่ค่อยพุนเท่าไหร่นะครับก็ เนาะเอางี้ดีกว่าแต่ว่าคลิปนี้ยิงไปก่อนนะครับ45 องศานะฮะจับนะจับแบบ45 องศาระยะ 10 เมตร ออกขวานะฮะเห็นลูกแวบหนึ่งนะครับออกขวา ไปซ้ายเลยทีนี้ ดึงไปซ้ายเยอะเกินนะครับตะกี้ ออกซ้ายเหมือนเดิมนะฮะ3 ลูกแล้วนะ4เฉียดๆนะฮะ5ออกซ้ายนะครับ เล็งยากฮะ6ลงล่างนะครับ7โดนนะครับ เสียงเบาแล้วนะครับ8โดนนะฮะ9ออกซ้ายนะฮะ 10 ลงลาก <laughs> แม่ สุดยอดจริงๆไม่ได้สุดยอดเรื่องอะไรนะ เล็งยากครับมันยิงยาก คือเราดึงมาเนี่ยเราไม่มีจุดที่จะสามารถเล็งได้เหมือน90องศา90องศาเนี่ยคือ มันเล็งง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ก็ขอให้ไปลองยิงแล้วกันถ้าใครไม่รู้ว่ามันยิงยากแค่ไหนเนี่ยไปลองครับ45องศานะไม่ใช่90อันเนี้ยคือการจับแบบ90เราจะเล็งตรงนี้ได้ถูกไหมใครที่ยิงอยู่นะจะรู้ เราจะเล็งได้จากตรงนี้ถูกไหม90 45มันเล็งตรงนี้ไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าจาก90เนี่ยเอียงมาเนี่ยเป็น45แบบนี้ คุณจะเล็งตรงนี้ไม่ได้แล้วลูกมันไม่โดนแน่นอน 100% ผมเล็งแล้ว นะครับคุณต้องเล็งตรงนี้ตรงกลางนี่แล้วก็ต้องเผื่อขึ้นมา เพราะว่าลูก คือ อธิบายยากนะฮะแต่ว่านั่นแหละ มันยิงยากแหละนะครับไปลองแล้วกันนะครับไปลองลากไปลองยิงดูได้นะครับไปลองยิงดู แต่ลองยิงใกล้ๆอย่างนี้เนี่ยมันจะยิงโดนไหม คือก่อนหน้านี้ระยะ5เมตรอะที่ผมยิงไปนะครับ มันก็โดน เนี่ยมันก็ยิงได้อยู่แล้ว แต่พอไกลๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะครับ พอระยะไกลขึ้นเนี่ยเอาสักขนาดนี้กัน ยังไม่ถึง10เมตรนะ เนี่ยไม่โดนแล้ว ตรงนู้น5เมตรนะฮะตรงนี้ก็ประมาณ7เมตรอะ 7-8 เมตรอะ โดน แล้วลูกก็เร็วมากนะฮะลูกเร็วนะมันแวบเดียวอะ มองไม่แบบนิดเดียวมองไม่เห็นหรอก ไม่โดนนะ โดน มันต้องจับจุดให้ได้ครับมันถึงจะยิงได้ มันถึงจะยิงโดนนะ ซึ่งตอนนี้ยังจับไม่ได้ โดนนะครับ มันยิงยากครับอย่างที่บอก ยิงยาก คือถ้าเป็น90เนี่ยเราเล็งจุด ตรงมุม โลหะได้ไง แต่อันนี้มันไม่ได้นะครับมันต้องเล็งอากาศต้องเผื่อเอาด้วย ยากมาก ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะใครที่ยิงโดนยิงแม่นนะฮะในท่า จับแบบ45องศานะ ถือว่าเก่งครับผมยอมรับเลยฝีมือ คือต่างประเทศผมเห็นไม่กี่คนอะนะครับไม่กี่คนที่เล่นท่านี้นะครับ แล้วเขาก็ยิงแม่นนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเล็งจุดไหน แต่ว่าหลักการ มันมีแค่อย่างเดียวแหละ คือลูกเนี่ยมันจะวิ่งเป็นเส้นโค้งนะฮะ มันจะวิ่งเป็นเส้นโค้งถูกไหม มันจะมีเป็นโค้งอย่างเงี้ย เป็นแบบ วิถีโค้ง แล้วทีเนี้ย เรารู้อยู่แล้วว่าลูกเนี่ยมันจะวิ่งผ่านง่าม ผ่านระหว่างง่ามเนี่ย วิ่งแล้ววิ่งผ่านระหว่างง่ามอย่างเงี้ยวิ่งเงี้ยเวลาเราดีดนะ มันจะดีดไปปื๊ดมันจะผ่านระหว่างง่าม แต่พอเอียงปุ๊บเรามาเล็งจุดตรงกลางตรงเนี้ยตรงระหว่างง่ามอ่ะไม่ได้ถ้าเล็งจุดตรงกลางระหว่างง่ามอ่ะเราจะเล็งตรงต่ำไปแล้วลูกก็จะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นคือเราต้องเล็งเผื่อขึ้นมา ไม่ให้ คือ จะอธิบายก็กลัวจะไม่เข้าใจอ่ะนะครับคือถ้าคนที่ไม่เข้าใจเนี่ย หรือว่าไม่เคยเล่นเนี่ยไม่เคยเล็งจริงๆเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่านะฮะแต่ว่าการที่ผมจะอธิบายให้ใครเข้าใจ ในการที่ผมจับเนี่ยมันบอกว่ามันยากแค่ไหนเนี่ย มันพูดยากไงนะครับคือคุณต้องลองแล้วคุณจะรู้นี่อ่ะอันนี้คือ90จับแบบ90นี่นะฮะจับแบบ90อันนี้คือจับแบบ45 45มันต้องเล็งตรงกลางแต่ต้องเผื่อขึ้นไปด้านบนเฉียงขึ้นไปขนาดกับพื้นโลกด้วยนะครับยากนะครับเอาง่ายๆยากลองก็แล้วกันนะครับลอง นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมก็ฝึกกันไปแล้วแล้วกันนะครับตอนนี้ผมยังยิงจับจุดยังไม่ได้นะฮะใครที่สนใจยางหนังสติ๊กนะครับขายของเลยแล้วกันใครที่สนใจหนังสติ๊กนะครับยางนะยางหนังสติ๊กนะครับก็ติดต่อสอบถามมาแล้วกันเนาะมีตั้งแต่ขนาดความหนา 0.5 0.6 0.7 0.75 0.8 0.85 แล้วก็1มิลนะครับผมยังไงก็ติดต่อสอบถามมาแล้วกันเนาะแล้วก็มีลูกเหล็กจำหน่ายด้วยนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีหนังสติ๊กนะฮะตัวหนังสติ๊กจำหน่ายนะฮะลูกเหล็กมีตั้งแต่100ลูกครึ่งกิโล1กิโลแล้วแต่จะสั่งนะครับตัวหนังสติ๊กเดี๋ยวจะมีจำหน่ายนะฮะเดี๋ยวผมมา test ก่อนนะครับต้อง test ก่อนนะครับก่อนที่จะขายนะครับเพราะว่าผมสั่งเขาผลิตนะฮะก็ราคาเดี๋ยวมาแจ้งตอนที่ตกลงเรียบร้อยละสั่งเรียบร้อยละคืออย่างนี้ครับราคาแจ้งยังไม่ได้ครับเพราะว่า เรายังไม่รู้ว่าสินค้าที่เราสั่งผลิตเนี่ยมันโอเคไหมเราต้องเอามาใช้ก่อนมันจะมีของ demo ฮะเขาเรียกว่าของ demo ก็คือของที่ทดลองใช้งานนะครับเขาจะผลิตให้เราก่อนแล้วเราก็มาลองใช้งานแล้วถ้ามันไม่ดีตรงไหนเขาจะได้เอาไปปรับเปลี่ยนแก้ไขให้เราเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าสั่งปุ๊บของจริงมาเลยไม่ใช่นะคือผมเนี่ยไม่ได้ซื้อ มาขายต่อนะฮะ ผมเนี่ยสั่งผลิตเลยสั่งผลิตตาม ทรงที่ผมอยากจะได้เลยหรือว่าอยากจะนำมาขายเลยไม่ได้มาซื้อแล้วก็มาขายต่อพูดง่ายๆไม่ได้ไปซื้อมาจากร้านนู้นร้านนี้ ไม่ได้ไปซื้อมาจากต่างประเทศมาขายต่อไม่ใช่ผมสั่งเขาผลิตให้เลยนะครับผมสั่งตามสเปคที่เราอยากจะได้เลยความยาวความกว้างอะไรยังไง ตามที่เราอยากจะได้เลยนะครับ ก็ผมจะมาลองจับดูก่อนว่าถนัดมือไหม ถ้าไม่ถนัดมือตรงนี้ต้องแก้ ตรงนั้นต้องแก้อะไรเงี้ย จะได้ไปบอกเขาเนาะ ก็โอเคครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ฝากติดตามด้วยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อยากจะให้กำลังใจผมนะฮะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยเนาะ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ